สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาดูกันว่า เบื้องบนมีอะไรอยากจะสื่อสารถึงเพื่อนๆบ้าง ราชาเหรียญ 3เหรียญ 9เหรียญ เรื่องเงินเหรอ เด็กถือดาบ และใต้สำรับจะเป็น Judgment ค่ะ ใต้สำรับเป็น Judgment เหมือนว่าในตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆได้เจอกับปัญหา ใช่ ถ้าเพื่อนๆได้มีเจอกับปัญหาใดๆ มันถึงวันพิพากษาละ สิ่งที่เพื่อนๆเจอมา มันเป็นปัญหาที่หนัก มันเป็นปัญหาที่มืดมิด ปัญหาที่หาทางออกไม่ได้ ถึงตอนนี้มันเป็นเวลาของเพื่อนๆแล้วค่ะ ทุกอย่างจะจบสิ้นลง มันเป็นเวลาที่เพื่อนๆรอคอย เพื่อนๆจะมาอยู่ในจุดของราชาถือเหรียญ เกี่ยวกับเรื่องเงินเด่นมาก มันจะมีการได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง สิ่งที่เพื่อนๆคิดที่จะทำ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ เด็กถือดาบ ให้เพื่อนๆตัดสินใจที่จะทำได้เลย เพราะมันจะนำมาซึ่งเงินทองและความสุข โดยการและในการตัดสินใจที่จะทำงานในครั้งนี้ จะมีกัลยาณมิตร ผู้ช่วยเหลือมาช่วยเหลือเพื่อนๆ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆคิดจะทำอะไรอยู่หรือเปล่า ถ้าคิดจะทำอะไร ตัดสินใจแล้วลุยได้เลยค่ะ เพราะมันถึงวันของเพื่อนๆแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะกระจ่างชัด ปัญหาต่างๆจะเคลียร์ และมันจะทำให้เพื่อนๆมาอยู่ในจุดของผู้มีความสุขในเรื่องของการเงิน สุขได้ด้วยตัวเอง ใช่ สิ่งที่เบื้องบนอยากจะบอกกับเพื่อนๆ น่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่จะทำ ตัดสินใจเลยและทำเลย จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนๆแน่นอน เป็นกัลยาณมิตร และนำเพื่อนๆไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ค่ะ นี่คือสิ่งที่เบื้องบนต้องการจะสื่อสารกับเพื่อนๆในวันนี้ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ